ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานละครเพลงการกุศลเรื่องท้าวสามนและนางมณฑาตอนพระธิดาเลือกคู่ ในวันชื่นคืนสุขสนุกสนานนี้ผมเป็นวงเครือและ
ดิฉันพราวพิราชเพชรบุรีกุลนะคะ ดิฉันขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ร่วมเข้างานกิจกรรมพิเศษของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันนี้นะคะ
ครับยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่ต้องดูการแต่งตัวของพิธีกรเราสองคนใช่ไหมครับคุณอ้อมมาในชุดอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ชุดไทยจักรีนะคะของรัชกาลที่ห้านะคะสมัยห้าค่ะ
ไทยจักรีนะครับ ของรัชกาลที่ห้าผมก็เช่นเดียวกันนะครับย้อนยุคมาจากสมัยรัชกาลที่ห้าเหมือนกันนะครับคู่กันเป็นขุนเดชครับผมวันนี้ครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการครับแต่รับรองว่าดูแล้วสนุกสนานอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองอย่างแน่นอนครับเพราะว่านักแสดงทั้งหมดนั้นมาจากสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ครับนอกจากนักแสดงแล้วก็จะมีทีมงานผู้เขียนบทและผู้กำกับการแสดงก็มาจากสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่เช่นกันนะครับทีมงานทั้งหมดนะครับสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่นั้นถือว่าเป็นห้องปฏิบัติการการเรียนรู้การพูดอย่างเป็นระบบนะครับ
ค่ะ เช่นเดียว
Toastmaster International นะครับและวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่สมาชิกได้มีโอกาสนำสิ่งที่เรียนรู้ที่สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่นั้นมาฝึกใช้ในการปฏิบัติหน้าที่จริงครับอย่างเช่นพิธีกรเราสองคนนะครับคุณเบนกับคุณอ้อมเนี่ยก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรจริงๆหรือว่าจะนำมาประยุกต์ใช้นะครับเรื่องการใช้ภาษากายภาษาท่าทางหรือการใช้น้ำเสียงนะครับก็นำมาประยุกต์ใช้โดยนักแสดงนะครับก็จะนำมาประยุกต์ใช้ในละครเพลงการกุศลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมพิเศษกิจกรรมดีๆเช่นนี้ก็ย่อมมีจุดประสงค์ที่พิเศษใช่ไหมครับคุณอ้อมครับ
ใช่ค่ะ
ผู้มีเกียรตินะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมงานและก็ให้การสนับสนุนนะครับก็นะครับแขกผู้เกียรติท่านแรกนะครับเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่เจ้าพระคินัยณเชียงใหม่ด็อกเตอร์จันสมรวัฒนเวคินครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมสตรีสัมพันธ์กรุงเทพมหานครคุณนวลศรีพัทรธรรมมาศนะครับนายกสมาคมสตรีสัมพันธ์
ค่ะ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ท่านภมรสัตยาพิพัฒน์นะคะ ดร.กัสมาประสงค์เจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ คุณบรรลบแซ่เตี๋ยว ประธานชมรมดนตรีจีน คุณสราวุธแซ่เตี๋ยว ประธานกรรมการหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิว คุณอินสมปัญญาโสภาจากหนังสือพิมพ์ไทยนิวค่ะ สโมสรฝึกพูดแห่งลานนาไทย คณะโรตารี่ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
ครับที่ได้ให้เกียรติมาทำข่าวและประชาสัมพันธ์นะครับในงานละครเพลงการกุศลเรื่องนี้นะครับแขกผู้มีเกียรติมากันอย่างมากมายเหลือเกินนะครับสร้างความชื่นอกชื่นใจให้กับคณะการจัดงานทีมงานนักแสดงครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ท่านจารุวรรณ บุญเฉลียวครับวันนี้ก็ถือว่ายิ้มหน้าบานเลยทีเดียวนะครับแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าของวันนี้นะครับโอ้ท่านดูมีความสุขมากนะครับในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาต เรียนเชิญท่านนายกสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านจารุวรรณ บุญเฉลียวครับได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวทักทายและต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่มาชมละครเพลงการกุศลขอเรียนเชิญครับ
ทุกๆท่าน ตลอดจนถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ วันเวลานะคะผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าปีที่แล้วเพิ่งผ่านไป แค่นั้นเอง แต่มาปีนี้นะคะมีความรู้สึกว่า โอ้โห เรามีโอกาสได้ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งแล้วเหรอคะ ปีที่แล้วนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสมายืนบนโพเดียม ได้มีโอกาสมาทักทายท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน และปีนี้เดือนนี้ได้มีโอกาสมายืนบนโพเดียมแห่งนี้ แต่เปลี่ยนสถานที่ค่ะ เหตุผลที่เปลี่ยนนะคะ เพราะปีที่แล้วเราจัดงานปรากฏว่าห้องค่ะ จุไม่พอค่ะ ปีนี้เราต้องเปลี่ยนค่ะ การเปลี่ยนแปลงก่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆค่ะ วันนี้เห็นไหมคะ เราก็ได้รู้จักท่านผู้มีเกียรติมากขึ้นอีกมากมาย วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ พกใจมาเกินร้อยเลยค่ะ ดิฉันพกใจมาเพื่อจะมาขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่ท่านให้การสนับสนุนสโมสรของเรามาโดยตลอดค่ะ กิจกรรมภาคพิเศษต่างๆ ท่านก็ให้การสนับสนุน สังเกตวันนี้นะคะ ดิฉันจะมองเห็นนะคะว่ามีพี่ๆนะคะ หลายๆท่าน ปีที่แล้วเราก็เจอกัน มาปีนี้เราก็เจอกัน และเราก็ยังได้พี่ๆใหม่เกิดขึ้นอีกมากมาย มีมีมีโทรศัพท์นะคะ ถามดิฉันว่า จัดงานใหญ่ขนาดนี้ งานแกรนขนาดนี้ นักแสดงทุกท่านทุ่มทุนสร้างกันขนาดนี้ แล้วน้องเก็บบัตรแค่ห้าร้อยน้องพอไหม มีเงินเข้าสโมสรเหลือหรือเปล่า ดิฉันบอกเลยค่ะว่า ดิฉันได้มากกว่าห้าร้อยบาท วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือหนึ่งเป็นการหาเงินเข้าสโมสร เพื่อนำมาบริหารสโมสรในปีต่อๆไป สองค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ ไปยังบุคคลภายนอก ตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มรู้จักสโมสรของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ และสามค่ะที่สำคัญที่สุด เป็นการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกของเรา และเป็นการสร้างมิตรภาพค่ะ เห็นไหมคะ การจัดงานในวันนี้สาม ข้อนี้ดิฉันบรรลุวัตถุประสงค์ ดิฉันประสบความสำเร็จ นั่นคือขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ขอบคุณนักร้องกิตติมศักดิ์ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณ นักแสดงทุกๆท่าน ท่านผู้มีเกียรติคะ ในวันนี้คิดว่านะคะหลายๆท่านคงจะ ประทับใจในการแสดงของเราไม่เป็นไรค่ะ ถ้าท่านประทับใจนะคะ ท่านติดต่อดิฉันมาเลยค่ะ สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ติดต่อนายกสโมสรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม ค่ะ ถ้าท่านอยากให้สโมสรของเราไปจัดกิจกรรมภาคพิเศษไปยังองค์กรของท่าน ติดต่อดิฉันได้เลยค่ะ ดิฉันยินดีค่ะ และวันนี้นะคะ ความสำเร็จต่างๆในวันนี้จะไม่สำเร็จลงได้เลย ถ้าปราศจากทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนเรา ท่านผู้มีเกียรติคะ ไม่ว่าปีไหนปีต่อๆไป ปีข้างหน้านะคะ สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่อยู่ในอ้อมใจของพวกท่านนะคะ จัดกิจกรรมอะไรต่างๆ ขอทุกท่านค่ะ ให้การสนับสนุนพวกเราต่อๆไปนะคะ หลังจากที่ท่านรับชมละครในวันนี้นะคะ ดิฉันคิดว่า สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ คงจะมีโอกาสค่ะ ได้ต้อนรับพี่ๆในที่นี้หลายๆท่านค่ะ ไปเยี่ยมเยียนเราที่สโมสรฝึกพูดเชียงใหม่ เพราะว่าสโมสรของเรามุ่งเน้นในด้านการพูดและพัฒนาบุคลิกภาพ นอกจากจะพัฒนาตรงนี้แล้วนะคะ เราตระหนักอยู่เสมอค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้สมาชิกของเราเป็นสมาชิกที่มีศักยภาพ วันนี้ค่ะ ท่านจะได้เห็นนะคะว่าสมาชิกสโมสรฝึกพูดเชียงใหม่มีศักยภาพแค่ไหนค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขค่ะ กับการรับชมละครในวันนี้ และขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ จากใจดิฉันค่ะ